ฝนตกใส่แตกยอดดีเลยหญ้า ก็ขึ้นจากขี้แพะขี้แกะที่ ขี้ที่เยี่ยวใส่นี่แหละ เขียวเต็มหมดเลยนะ ปล่อยให้กินเรื่อยๆนะครับผมผักบุ้งมีอะไรมั่งมีเยอะ ตามรอบคันนารอบ โรงเรือนที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่แหละมันก็จะมีผักบุ้งมีหญ้าขึ้นเต็มนะครับ ดีก็ตัดทิ้งครับปล่อยกิน เรื่อยๆนะครับ อย่าแตกยอดมาเรื่อย ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ไม่เคยได้ตัดทิ้งเลยหญ้า เครื่องตัดหญ้าแบบดีเลยแพะแกะ โดยเฉพาะแกะนะครับกินหญ้าเป็นหลักเลยนะครับ หลายท่านคอมเมนต์ถามไถ่กันมาเลี้ยงง่ายไหม เหมือนวัวนะครับผมกินหญ้าเหมือนวัวเหมือนควาย จุดเด่นก็คือตัวเล็กกว่า จะดูแลง่ายกว่านะครับ ตัวเล็กกว่าก็ดูแลง่ายกว่าเป็นธรรมดา กินเต็มที่ พ่อลูกเขา ลูกก็ทับแล้วนะทับกับพ่อตัวเก่าตัวใบดับเปอร์นะครับผมตัวหัวดำ เราไม่ให้พ่อทับลูกนะ เลือดฉีดออกมาตัวไม่เลี้ยงตัวไม่โต เราพ่อพันธุ์เก่าไว้แล้วก็ต้องมีพ่อพันธุ์ใหม่เข้ามาเสริมเสริมแล้วเปลี่ยนออก เลี้ยงไว้คู่กันก็ไม่ได้อีก กระแทกกันชนกัน ดูแลยากเอามาทับเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ปล่อยไปแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรเราไปนะครับ เก็บตัวนี้ไว้เป็นพ่อพันธุ์หลักดับเปอร์ไว้ อยู่กับเรามาหลายปีแล้วนะครับเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์หลัก ตัวอื่นก็มาชั่วคราวพอ ทับและแบ่งไป แกะดอปเปอร์จุดเด่นคือการเจริญเติบโตดีสายเนื้อดี เลี้ยงโตไวกินง่ายทนต่อสภาวะแวดล้อม ใส่กับแม่ลูกผสมซันต้านะครับ